สุดยอดสุดยอด ไปได้เสย สุดยอดนะครับขอบคุณวีระเนตรวงศ์ นะครับ นักกีฬาผมไม่นอกผมไม่ใช่กีฬา กันบ้านไก่คู่วีระใจเป็นสิเบิร์ด งวกหน้างวกหลังไปได้เสย เดินตัวเขาไปบัง คุณวีระ ดูมือครับปีหน้าจองอีกไหมครับ จองไหมครับคุณวีระจองอีกไหมครับปีหน้า หางปั๊ม มีคนมาจองอีกนะครับ